สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนดูหนังเรื่อง When the Wind Blows กันนะคะ หนังว่าด้วยเรื่องราวของคู่สามีภรรยาวัยเกษียณสองคนที่มีชื่อว่าจิมและฮิลดา พวกเขาทั้งสองอาศัยอยู่ในบ้านหลังน้อย อันรายล้อมไปด้วยทิวทัศน์ของธรรมชาติที่สวยงาม ณ ชนบทห่างไกลแห่งหนึ่งในอังกฤษชีวิตสองสามีภรรยาดำเนินไปด้วยความสุขสงบ และยังอบอวลไปด้วยความรักที่ทั้งสองมีต่อกันมาอย่างยาวนาน ทั้งคู่มีลูกชายอยู่หนึ่งคน ชื่อว่ารอน ซึ่งได้แยกย้ายออกไปสร้างครอบครัวของตัวเองในเมืองอื่น จิมมักจะชอบเดินทางไปที่หอสมุดในตัวเมือง เพื่อใช้เวลาในการอ่านหนังสือพิมพ์ และติดตามสถานการณ์ระหว่างประเทศอยู่เป็นประจำ ในขณะที่ฮิลดานั้นใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตามประสาแม่บ้าน เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำความสะอาดบ้าน รวมไปถึงการทำอาหารให้สามีอย่างจิมชีวิตของคนทั้งคู่ดำเนินไปอย่างปกติสุข จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ในขณะที่จิมกำลังอ่านข่าวเกี่ยวกับสงครามระหว่างโซเวียตและอัฟกานิสถานที่กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอยู่นั้น เขาก็เริ่มวิตกกังวลถึงสงครามนิวเคลียร์จากโซเวียตที่อาจจะโจมตีประเทศอังกฤษในไม่ช้านี้ เมื่อตระหนักได้ดังนั้น จิมจึงรีบหยิบแผ่นพับคู่มือการเอาตัวรอดจากระเบิดนิวเคลียร์ที่ตีพิมพ์โดยรัฐบาลติดมือไปด้วย และรีบกลับบ้านเพื่อไปบอกข่าวนี้แก่ภรรยาของเขา เมื่อจิมกลับถึงบ้าน เขาก็รีบตรงเข้าไปพูดคุยกับฮิลดาถึงอันตรายของสงครามนิวเคลียร์ที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ทว่าฮิลดายังคงง่วนอยู่กับการทำอาหารให้สามีเหมือนอย่างเช่นเคย โดยที่เธอนั้นไม่ได้ตระหนักถึงสัญญาณอันตรายของสงครามเลยแม้แต่น้อย กระทั่งในขณะที่จิมกำลังอธิบายให้ฮิลดาฟังเกี่ยวกับข้อมูลในแผ่นพับของรัฐบาลอยู่นั้น จู่ๆจิมก็ต้องตกตะลึงกับรายงานข่าวทางวิทยุที่ระบุว่าโซเวียตนั้นกำลังจะทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ประเทศอังกฤษ และสงครามจะเกิดขึ้นภายใน 2-3 วันหลังจากนี้ ซึ่งพอรู้ดังนั้นจิมก็ไม่รอช้าที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำในคู่มืออย่างเคร่งครัด เขาเริ่มต้นด้วยการเริ่มงัดประตูทุกบานออกมา เพื่อใช้ทำเป็นป้อมปราการสำหรับหลบภัย นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำแบบแปลกๆ ที่ว่าควรทาสีขาวทับในบริเวณขอบหน้าต่างและกระจก เพราะสีขาวจะสามารถช่วยสะท้อนไอความร้อน และรังสีจากแรงระเบิดให้น้อยลงได้ อีกทั้งจิมเขายังต้องวิ่งวุ่นกับการจัดเตรียมเสบียงอาหาร เพื่อกักตุนเอาไว้สำหรับการกักตัวอยู่ในที่หลบภัยเป็นเวลา 14 วันอีกด้วย ทว่าด้วยอาการหลงๆลืมๆอันเป็นไปตามวัย มันจึงทำให้จิมยังไม่สามารถสร้างป้อมปราการได้ตามแบบของแผ่นพับ เขาจึงได้โทรไปปรึกษากับรอนลูกชายเขา ซึ่งแน่นอนว่ารอนเขาก็ได้หัวเราะเยาะกับความไร้สาระ และความรู้อันตื้นเขินจากคู่มือของรัฐบาล ที่ได้เขียนวิธีการอันไร้ประโยชน์ และไม่สามารถปฏิบัติได้จริงในการเอาชีวิตรอดจากสงคราม อีกทั้งเขายังเชื่ออีกว่าเมื่อสงครามเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีอะไรที่สามารถหยุดยั้งหรือป้องกันได้ จิมไม่ได้ใส่ใจความคิดของลูกชาย กลับมองว่ารอนนั้นยังรู้จักโลกได้ไม่ดีพอ พร้อมทั้งเชื่อมั่นในความสามารถของรัฐบาลอังกฤษ ว่าจะสามารถนำพาประเทศและประชาชนทุกคนให้รอดพ้นจากวิกฤตสงคราม เหมือนดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เขาจึงมุ่งมั่นในการทำตามข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดต่อไป ท่ามกลางการสนับสนุนจากผู้เป็นภรรยาที่ทำตามสามีโดยไม่ได้พยายามทำความเข้าใจหรือคิดหาเหตุผลในการกระทำเลยแม้แต่น้อยในความคิดของฮิลดาผู้ไร้เดียงสาและอ่อนต่อโลกนั้นกลับกังวลเรื่องเล็กๆน้อยๆในบ้านมากกว่าเรื่องระเบิดนิวเคลียร์อย่างเช่นเรื่องที่จิมอาจจะทำสีเคลือบของประตูหลุดล่อนหรือกระทั่งการที่รอบๆบ้านถูกทาเคลือบด้วยสีขาวไปทั่วบริเวณอาจทำให้สีเปื้อนผ้าม่านและซักออกได้ลำบากเธอไม่แม้แต่จะตระหนักเลยว่าสงครามในครั้งนี้นั้นอาจจะนำมาซึ่งความเลวร้ายเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการออกได้เมื่อจิมเตรียมการทุกอย่างได้เสร็จสมบูรณ์ทุกประการตามคู่มือในแผ่นพับเขาก็ได้ลากตัวฮิลดามาลองซักซ้อมปฏิบัติตัวเสมือนว่าอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ของสงครามจริงๆและถึงแม้ว่าในแผ่นพับจะมีการระบุข้อมูลแปลกๆเอาไว้บางส่วนแต่จิมก็มั่นใจเสียเต็มประดาว่าแผนการนี้จะสามารถพาพวกเขารอดพ้นจากระเบิดนิวเคลียร์ไปได้ด้วยดีในระหว่างที่กำลังซักซ้อมหลบภัยนั้นสองสามีภรรยาก็ได้พรรณนาถึงอดีตอันหอมหวานเมื่อครั้งยังเป็นเด็กย้อนไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองพวกเขาในตอนนั้นเล่นซนตามประสาในป้อมปราการที่สร้างไว้สำหรับหลบภัยจิมและฮิลดาจำมันได้ดีราวกับว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ในอดีตพวกเขาเชื่อมั่นอย่างถึงที่สุดว่าอังกฤษจะมีผู้นำที่เด็ดเดี่ยวเหมือนครั้งที่เกิดสงครามโลกและภูมิใจในชัยชนะที่อังกฤษได้รับจนกระทั่งสงครามได้อุบัติขึ้นโซเวียตปล่อยนิวเคลียร์โจมตีประเทศอังกฤษจนแรงระเบิดสร้างความเสียหายมหาศาลบ้านเรือนและถนนหนทางพังเสียหายเหลือไว้เพียงแต่เศษซากปรักหักพังและเถ้าธุลีอันเกิดจากแรงระเบิดกลายเป็นฝุ่นกัมมันตรังสีที่ปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองและบดบังแสงอาทิตย์จนมืดมิดจิมรีบตะโกนบอกให้ฮิลดาให้เธอรีบมาหลบในป้อมปราการที่เขาสร้างในขณะที่ฮิลดานั้นมัวแต่พะวงว่าเค้กที่อบไว้บนเตาจะไหม้เธอไม่รู้เลยว่าหายนะที่ร้ายแรงกว่าเค้กไหม้นั้นได้มาถึงตัวพวกเขาทั้งสองแล้วความตื่นตระหนกทำให้จิมเผลอสบถคำหยาบคายใส่ฮิลดาจนเธอต้องยอมเข้ามาหลบกับจิมอย่างไม่พอใจภายในชั่วไม่กี่อึดใจแรงสั่นสะเทือนของระเบิดก็ดังขึ้นทั้งสองรอดชีวิตมาได้โดยที่จิมคาดการว่าพวกเขาน่าจะอยู่ห่างศูนย์กลางของระเบิดฮิลดานั้นมองสังเกตไปนอกป้อมปราการก่อนจะพบว่าข้าวของในบ้านของพวกเขานั้นตกแตกกระจัดกระจายเต็มไปด้วยเศษซากที่พังเสียหายและยังปกคลุมไปด้วยเถ้าถ่านฝุ่นกัมมันตรังสีแต่ทว่าฮิลดากลับมองข้ามหายนะตรงหน้าเธอกังวลเพียงแต่เรื่องที่เธอจะต้องออกไปทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่รวมถึงการซักหมอนและผ้าม่านที่เปื้อนฝุ่นแต่จิมก็รีบห้ามเธอเอาไว้พร้อมปฏิบัติตามคู่มืออย่างเคร่งครัดโดยที่พวกเขาจะต้องอยู่แต่ภายในป้อมปราการจนกว่าหน่วยแพทย์และความช่วยเหลือจากรัฐบาลจะมาถึงมันทำให้สองสามีภรรยาทำได้เพียงแต่นอนคุดคู้รอในป้อมปราการต่อไปเรื่อยๆอย่างมีความหวัง หลังจากนั้นผ่านไป 2-3 วันฮิลดาและจิมที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในป้อมปราการก็เริ่มมีอาการปวดหัวรวมไปถึงร่างกายอ่อนเพลียจิมได้แต่ปลอบโยนภรรยาอย่างใจเย็นเขามองโลกในแง่ดีว่าอาการที่เกิดขึ้นอาจเป็นผลจากสภาวะช็อกอันเกิดจากแรงระเบิดและเชื่ออย่างใจจริงว่าการดื่มชาร้อนสักแก้วจะทำให้พวกเขานั้นรู้สึกดีขึ้นจิมจึงตัดสินใจออกจากป้อมปราการเพื่อไปชงชาให้กับภรรยาเขาเดินผ่านซากความเสียหายของตัวบ้านออกมาก่อนที่จะพบว่าน้ำประปาและไฟฟ้ ถูกตัดไปหลังจากเกิดเหตุระเบิดขึ้นจิมยังคงมองว่าการสูญเสียสาธารณูปโภคทุกอย่างนั้นเป็นเพราะว่ารัฐบาลพยายามอนุรักษ์พลังงานและปกป้องประชาชนซ้ำร้ายไปกว่านั้นทั้งโทรทัศน์โทรศัพท์และวิทยุสื่อสารก็ถูกตัดการเชื่อมต่อไปทั้งสองถูกตัดการเชื่อมต่อออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์แต่ทว่าจิมกลับมองว่านี่คือแผนการที่ใช้สำหรับรับมือในภาวะสงครามของรัฐบาลสองสามีภรรยายังคงใช้ชีวิตประจำวันต่อไปโดยได้แต่หวังว่าคนส่งของจะมาส่งหนังสือพิมพ์ให้แก่พวกเขาอีกครั้งในไม่ช้าวันเวลาผ่านไปอีกหลายวันหลังจากนั้นทั้งสองยังคงดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปท่ามกลางซากปรักหักพังภายในบ้านจิมคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้วด้วยชัยชนะของอังกฤษดังที่เคยเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองเขายังเชื่อมั่นในความเก่งกาจของรัฐบาลและคิดว่าสถานการณ์กำลังจะกลับมาเป็นปกติในขณะที่ฮิลดาก็ได้เริ่มกลับมาปัดกวาดเช็ดถูบ้านเหมือนอย่างเคยทั้งสองพูดคุยกันอย่างใจเย็นเกี่ยวกับข้อปฏิบัติในแผ่นคู่มือจิมคิดว่าทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขให้ผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่ทั้งสองไม่ทันรู้ตัวเลยว่าอาการเจ็บป่วยของพวกเขากำลังแย่ลงทุกทีซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้นยิ่งนานวันเข้าจิมและฮิลดาก็เริ่มมีสภาพร่างกายที่ทรุดโทรมลงอย่างหนักจากร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงเนื่องจากการสัมผัสกับฝุ่นกัมมันตภาพรังสีโดยตรงในทุกๆวันฮิลดายังคงพยายามที่จะทำความสะอาดบ้านเนื่องจากกังวลว่าหากความช่วยเหลือมาถึงเธอจะได้ต้อนรับแขกได้อย่างทันท่วงทีพวกเขายังคิดว่าหน่วยกู้ภัยฉุกเฉินที่เต็มไปด้วยเสบียงอาหารและยารักษาโรครวมไปถึงทีมแพทย์แบบครบครันจะต้องมาถึงที่บ้านอย่างแน่นอนทั้งคู่นั้นยังคงใช้ชีวิตท่ามกลางดินแดนรกร้างและซากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากระเบิดนิวเคลียร์ไปเรื่อยๆจิมชวนฮิลดาออกไปสูดอากาศตรงสวนหน้าบ้านเพื่อหวังว่าอากาศบริสุทธิ์จะทำให้อาการของพวกเขาดีขึ้นแต่บรรยากาศภายนอกนั้นกลับตลบอบอวลไปด้วยเถ้าถ่านกัมมันตรังสีที่บดบังแสงแดดจนมืดมิดพวกเขามองข้ามเศษซากอาคารบ้านเรือนที่พังเสียหายพืชผักและต้นไม้ที่เหี่ยวเฉารวมไปถึงสัตว์น้อยใหญ่ที่ตายหลังจากได้รับรังสีอย่างไม่ใส่ใจฮิลดาได้กลิ่นเนื้อย่างที่ไหม้เกรียมลอยมาตามสายลมแต่จิมที่ยังคงใจเย็นคิดว่าอาจจะเป็นกลิ่นจากบ้านหลังอื่นที่กำลังทำอาหารเช้าอยู่กระทั่งในขณะที่ทั้งสองกำลังยืนชมวิวทิวทัศน์กันอยู่นั้นฮิลดาก็เริ่มมีอาการรุนแรงขึ้นจนเธออาเจียนออกมาอย่างหนักจิมได้แต่ปลอบใจเธอว่าอาการอันเหนื่อยล้าทั้งหมดเกิดจากวัยของพวกเขาที่แก่ขึ้นก่อนจะพาฮิลดาไปนั่งพักเอาแรงในระหว่างนั้นจู่ๆฝนก็ตกลงมาทำให้จิมเขาเอาถังมารองน้ำฝนเพื่อเก็บไว้กินและใช้ยามฉุกเฉินพวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าน้ำฝนนั้นได้ปนเปื้อนสารพิษร้ายแรงจนไม่สามารถนำมาบริโภคได้เพราะมันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในคู่มือและแม้ว่าอาการป่วยจะเริ่มหนักขึ้นแต่จิมและฮิลดายังคงทำกิจวัตรเดิมต่อไปอย่างมีความหวังทั้งสองยังคงดื่มชาทำอาหารและนั่งกินข้าวด้วยกันในบ้านอย่างใจเย็นรวมทั้งพูดคุยกันอย่างตลกขบขันท่ามกลางสถานการณ์อันวิกฤตโดยจิมเล่าให้ฮิลดาฟังด้วยความกังวลว่าอาจจะมีทหารโซเวียตบุกมาจับตัวพวกเขาไปยังค่ายกักกันแต่ฮิลดาตอบกลับอย่างติดตลกว่าถ้าพวกทหารรัสเซียจะมาตามจับตัวก็ให้ชงชาให้พวกเขาเนื่องจากคนรัสเซียชอบดื่มชาโดยที่พวกเขาไม่ได้ตระหนักเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกทหารของศัตรูหรือความช่วยเหลือใดๆจากฝ่ายรัฐบาลก็จะไม่มีวันเดินทางมาถึงอย่างแน่นอนและพวกเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหล่าคนที่ตายไปแล้วโดยไม่รู้ตัวหลังจากนั้นอีกหลายวันฮิลดาเธอก็มีอาการที่แย่ลงเธอเริ่มผมร่วงและเลือดออกทางช่องปากแต่ทว่าจิมผู้เป็นห่วงภรรยายังคงมองโลกในแง่ดีต่อว่ามันเป็นเพราะเธอใส่ฟันปลอมไม่ดีจึงไปทิ่มเหงือกเขาปลอบใจภรรยาอย่างใจเย็นให้รอการช่วยเหลือจากรัฐที่กำลังจะมาถึงในขณะที่จิมเองก็เช่นกันสภาพร่างกายและผมที่ขาดร่วงเป็นกระจุกของเขานั้นเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงสภาวะอันตรายอย่างเห็นได้ชัดซ้ำร้ายไปกว่านั้นน้ำที่พวกเขาเก็บสะสมไว้เริ่มหมดทั้งคู่ต้องประทังชีวิตด้วยการแบ่งกันกินผลเบอร์รี่หนึ่งลูกคนละครึ่งเพื่อดูดกินน้ำของมันในสภาวะที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเป็นเวลานานรวมไปถึงภาวะการขาดน้ำและอาหารก็ยิ่งทวีคูณความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยให้ร้ายแรงขึ้นทุกทีพวกเขาทั้งสองต้องตกอยู่ในภาวะสิ้นหวังโดยไม่สามารถทำอะไรได้อันเกิดจากการขาดความรู้และความเข้าใจในผลกระทบอันร้ายแรงของสงครามนิวเคลียร์เช้าวันหนึ่งขณะที่ฮิลดากำลังเข้าห้องน้ำอยู่นั้นจู่ๆเธอก็กรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงจากการเจอหนูท่อตัวใหญ่ในโถส้วมที่แห้งผากพร้อมกับบอกจิมถึงเรื่องอุจจาระของเธอที่มีเลือดปะปนอยู่จิมรีบลนลานเข้ามาดูพร้อมปลอบใจฮิลดาไปว่าอาการที่เป็นอยู่นี้คือโรคริดสีดวงและมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายฮิลดาเริ่มสังเกตตัวเองขึ้นทีละน้อยก่อนจะพบว่าริมฝีปากของเธอเริ่มห่อเลือดเธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติผ่านร่างกายที่ค่อยๆทรุดโทรมลงหลังจากผ่านเหตุการณ์เมื่อสักครู่มาได้ไม่ทันไรฮิลดาก็ทรุดตัวลงอาเจียนอีกครั้งพร้อมกับร้องไห้ด้วยความทรมานโดยจิมที่เป็นห่วงภรรยาอย่างมากก็ได้แต่กอดปลอบเธอและยังเชื่อมั่นว่าเมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติพวกเขาจะสามารถไปซื้อยาที่ร้านขายยาได้ทว่าการช่วยเหลือที่คนทั้งคู่รอคอยกลับไม่เคยมาถึงรวมถึงคำแนะนำในคู่มือที่เปล่าประโยชน์ก็ไม่สามารถช่วยปกป้องทั้งคู่ให้รอดพ้นจากพิษของสารกัมมันตรังสีได้ความไร้เดียงสาและการยึดติดในอดีตของทั้งคู่ทำให้ทั้งสองดวงตามืดบอดและมองข้ามเหตุการณ์ทุกสิ่งไปจนนำพาให้ทั้งสองต้องมาถึงจุดจบอันน่าเศร้าฮิลดาและจิมในตอนนี้มีสภาพที่ทรุดโทรมและเลวร้ายอย่างถึงขีดสุดทั้งคู่นอนหายใจรวยรินอยู่บนโซฟาและเริ่มหยุดกินอาหารแม้ว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายมากขึ้นกว่านี้เท่าใดทั้งสองกลับไม่เคยเข้าใจถึงหายนะจากระเบิดนิวเคลียร์เลยแม้แต่น้อยพวกเขายังคงรอต่อไปอย่างมีความหวังพร้อมทั้งเชื่อถือในระบบการช่วยเหลือของรัฐบาลอย่างหมดใจจิมยังคงใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเชื่อมั่นว่าจะต้องมีความช่วยเหลือมาถึงพวกเขาในเร็ววันแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตใดๆที่มาช่วยเหลือพวกเขาทั้งสิ้นฮิลดาเริ่มพิจารณาเนื้อตัวของเธอที่ตอนนี้มีรอยช้ำห่อเลือดขึ้นอยู่เต็มบริเวณประกอบกับผมของเธอที่หลุดร่วงอย่างหนักฮิลดาเริ่มตระหนักรู้และเข้าใจสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีละนิดแต่ทว่ามันก็สายเกินไปเสียแล้วที่จะแก้ไขเรื่องราวให้ดีขึ้นเธอเอ่ยให้จิมไปเอาถุงกระดาษมาครอบร่างกายของพวกเขาและตระเตรียมบัตรประจำตัวต่างๆให้พร้อมเพื่อรอความช่วยเหลืออย่างเงียบๆจนกระทั่งวาระสุดท้ายของทั้งคู่นั้นใกล้มาถึงเต็มทีฮิลดาชวนจิมให้เริ่มสวดภาวนาถึงพระเจ้าราวกับรู้ว่าพวกเขาทั้งสองจะไม่สามารถรอดพ้นคืนนี้ไปได้ ทั้งสองเริ่มสวดภาวนาจนกระทั่งสิ้นเสียงสุดท้ายของฮิลดาที่จบลงพร้อมกับแสงอาทิตย์อันเจิดจ้าภายนอกที่เริ่มส่องสว่างอีกครั้งเสมือนว่ามันได้ช่วยปลดปล่อยความทุกข์ทรมานอันยาวนานของทั้งคู่ให้จบสิ้นลงในที่สุดและหนังเรื่อง When the Wind Blows ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้